ครับ ว่ายังไงครับ ว่ายังไงครับ พี่ด้ามีอะไรหรือเปล่า นั่งรอแม่ตาเหลือกเลยมีอะไรไหมลูก ทุกคนเชื่อไหมคะทุกคนวันนี้แม่มาคนเดียวเลยค่ะพี่ด้านางจะถามแม่ว่ากะเพราไปไหน แม่ กะเพราอยู่บ้านลูก กะเพราไม่ได้มากับแม่กะเพราดูน้องอยู่ที่บ้านเนาะ เดี๋ยวแม่จะให้ให้พี่ด้าเอ่อเอาน้องกะเพราอ่ะมาให้พี่ด้าดูหน่อยได้ปะ ไม่เอาดูเอามาดูเฉยๆเอามาดูแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่ก็เอากลับแล้วได้ไหมลูก เอามาฝากไว้แป๊บหนึ่งได้ไหม แม่จะไปทำงานแป๊บหนึ่งเอาใส่กรงไว้ได้ไหมลูก นะ นะ เขาหากะเพรานะคะทุกคนต่างมองแม่นะคะงงๆอ่ะปกติแม่ก็จะอุ้มกะเพรามาถึงโยนให้พี่ด้าเลยใช่ไหมคะเอ๊ะพี่ด้าคิดถึงน้องแน่เลยใช่ปะ ใช่ปะ